สำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ เผยในรายงานว่า กัมพูชาเป็นศูนย์กลางอาชญากรรมไซเบอร์ระดับโลก โดยมีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงกับกลุ่มชนชั้นนำทางการเมือง รายงานข่าวกรองระหว่างประเทศ และของสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ ยืนยันว่ากัมพูชากลายเป็นพื้นที่สำคัญสำหรับปฏิบัติการฉ้อโกงทางไซเบอร์ ซึ่งต่างจากความเข้าใจทั่วโลก ที่ว่าพม่าเป็นศูนย์กลางในภูมิภาค โดย ยู เอ็น โอ ดี ซี ได้จัดทำแผนที่ศูนย์กลางการหลอกลวงทั่วโลก ซึ่งเผยให้เห็นภาพรวมของกิจกรรมเหล่านี้ สำหรับการขยายตัวของศูนย์กลางการหลอกลวง แผนที่ของ ยู เอ็น โอ ดี ซี ระบุอย่างชัดเจนว่า มีศูนย์กลางการหลอกลวงหลายแห่งตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สีหนุวิล ซึ่ง ยู เอ็น โอ ดี ซี ระบุว่าเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการหลอกลวงที่ใหญ่ที่สุดในกัมพูชานอกจากนี้เมืองชายแดนอย่างปอยเปตที่อยู่ตรงข้ามอำเภออรัญญประเทศของไทย ก็กลายเป็นฐานยุทธศาสตร์สำหรับเครือข่ายอาชญากรที่ต้องการเจาะตลาดไทย อุตสาหกรรมการหลอกลวงไม่ได้จำกัดอยู่เพียงพื้นที่ชายแดนอีกต่อไป แต่ได้ขยายตัวเข้าสู่เมืองหลักๆ รวมถึงกรุงพนมเปญซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศ เมืองบาเวตและจังหวัดพระศรีหานุ ซึ่งนี้เน้นย้ำถึงขนาดและการหยั่งรากลึกของกิจกรรมอาชญากรรมไซเบอร์ภายในกัมพูชา หนึ่งในข้อกังวลหลักของประชาคมระหว่างประเทศและ ยู เอ็น โอ ดี ซี คือ หลักฐานที่เพิ่มขึ้นซึ่งชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงทางการเงินที่ชัดเจนระหว่างชนชั้นนำทางการเมืองของกัมพูชา และอุตสาหกรรมการหลอกลวงที่กำลังเติบโต โดยเฉพาะอย่างยิ่งศูนย์กลางการหลอกลวงที่ดำเนินงานภายใต้หน้ากากของธุรกิจที่ถูกกฎหมาย ตัวอย่างที่โดดเด่นคือ แอล วาย พี Group ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทที่ถือสัมปทานในเขตเศรษฐกิจพิเศษเกาะกงของกัมพูชา กลุ่มนี้ถูกสหรัฐคว่ำบาตรและขึ้นบัญชีดำเนื่องจากถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับการทุจริต การค้ามนุษย์ การบังคับใช้แรงงาน และการฉ้อโกงออนไลน์ ในกรณีที่มีความรุนแรงทางการเมือง นายฮุนโต หลานชายของอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซน ได้ถูกกล่าวหาว่าพัวพันกับการหลอกลวงออนไลน์ขนาดใหญ่ รวมถึงการยักยอกสินทรัพย์ดิจิทัลกว่า สี่หมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขาถูกเชื่อมโยงกับฮุยวันกรุ๊ป ซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทขนาดใหญ่ที่ถูกกล่าวหาว่าทำธุรกรรมทางการเงินที่ผิดกฎหมาย รวมถึงการฟอกเงินและการโจรกรรมทางไซเบอร์ทั่วทั้งภูมิภาค รัฐบาลสหรัฐได้บังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรเพื่อสกัดกั้นเครือข่ายนี้ โดยห้ามสถาบันการเงินของสหรัฐทั้งหมดทำธุรกรรมกับฮุยวันกรุ๊ป นอกจากนี้ Telegram ยังได้ลบช่องทางหลายพันช่องที่เชื่อมโยงกับฮุยวันการันตี ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มในเครือที่ถูกกล่าวหาว่าอำนวยความสะดวกกิจกรรมทางอาญา และธนาคารแห่งชาติกัมพูชาได้เพิกถอนใบอนุญาตของฮุยวันเพด้วยเหตุผลการละเมิดกฎระเบียบ จากสถานการณ์นี้ทำให้หลายฝ่ายเรียกร้องให้รัฐบาลไทย ไม่ควรอนุญาตให้กัมพูชานำข้อพิพาทเรื่องพรมแดนกับไทย ขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเพียงลำพัง แต่ควรนำปัญหาที่กัมพูชาปิดบังไว้ ซึ่งตอนนี้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก เช่น ธุรกิจสีเทา แก๊งคอลเซ็นเตอร์ และบทบาทของกัมพูชาในฐานะศูนย์กลางการฉ้อโกงออนไลน์ระดับโลก ไปเสนอต่อสหประชาชาติด้วย เนื่องจากปัญหาเหล่านี้สร้างความเดือดร้อนไปทั่วโลก ในขณะที่บุคคลผู้ทรงอิทธิพลในกัมพูชายังคงกอบโกยผลประโยชน์มหาศาล